สามสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เบ้าทำแม่ มาพอกันอีกแล้วโอ้ยมาพอกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวแล้วค่ะมื้อนี้ก้อยไข่มดแดงค่ะเด็กน้อยเอามาฝากแล้วก็มีลาบไก่บ้านแล้วก็มีแกงเห็ดบะเห็ดเห็ดเห็ดดิน
กินเป็นไหมไข่มดแดงนะ
แซบแล้วก็มีอันของเตอนี่ไก่ป๊อบกินเลยหิวเลิกทำสี่โมงครึ่งเนาะก็สีหอน
อืมข้าวข้าว ว่าข้าว ว่าข้าวอยู่ข้างๆหลังนะครับ
อืมแซ่บเลยบ่อยสดเลยไข่มดแดงไข่มดแดง
น้ำ น้ำจิ้มเผ็ดไหมเนี่ยครับ
ไข่มดแดงน้องหนุ่มนะเนี่ย
น่า
ไม่เผ็ดเอาเลยเอาเลย
ไม่ใช่ให้ลองให้ลองให้ครูลองชิมก่อนนะ
มันเต็มปากอยู่ไง
อ่ะ
เอาคำชิมก่อนเตอร์ชิมก่อนคำแรก
เอาข้าวมาเด้อ อืม
เอาข้าวไหม
มองหรอ
อืมบ่เอากับบ่เอา หมักไปบ้านนะแซ่บอยู่ ไข่เนี่ยละอืม
อืม
โอเคไหม เชิญชวนสิ
อืมอะไรเลย
เชิญเชิญชวนอีกอย่างสิมาขอบคุณหลายๆเด้อ
แต่ครูครับ อ่ะมันกินอะไรเด้อ
ไม่ใช่ก็บอกว่า
ครูครับประตูรถ
เออไม่ค่อยปิด ก็บอกว่ามามาเลือกครับมากินข้าวน้ำกันครับ
น้ำกันครับมากินข้าวกับน้ำกันเลยครับ
เธอขยับไปหน่อย
แซ่บวันนี้มันนี่ อืมก็อร่อยอยู่นะเตอร์
กลับมา เบิด
อืม
มาขาไก่เลย
อืม แม่เธอเห็นยังกินบ่อยมื้อนี้
ยังไม่รู้ครับแม่ผมกำลังสิไปตลาด
ลาบไก่ด้วยกันเลยปะ กับแกงเห็ด
ฮ้อนนะครับ
อืม
แล้วก็ไข่มด
ไข่มดอะไร
ฮ้อนแห้งนี่นี่อ่ะ
แดง
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงทำไมหวานจังเลย แต่หมายถึงข้างในมันนะครับ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อีหมอมาแล้ว
ครับทำไมไข่อันนี้ไม่เหมือนกันเลยอันนี้ไม่เหมือนกันนั่นแหละ
ทานเลย อืม
อืมน้ำจิ้มนะไม่เห็น
อันนี้ลาบไก่
นะนอน โอ้ครับดูเตอร์เตอร์จิ้ม
อย่าจิ้มเยอะมันจะเผ็ดนะกินได้ไหม
ได้ครับแค่กินทีนี้ทีนึงก็ไปถึงเนี่ยครับ
อืม
ระวังนะ อืม
อืมแขกบอก
เดี๋ยวนะ
จับทำไมจับทำไมยาดิ
อย่า
อืม
อย่าจิ้มเยอะ
กินเลย เซ็ตใส่เสื้อนั่นใส่เสื้อกันเปื้อนนั่น เนี่ย เสียงกบเสียงเขียดเสียงเขียด
แอะ
เสียงเขียดเนาะ
แอะแบบ
เอากินกันนี่
ได้ท้องก่อนครับ
เพิ่นสิเอาควายเขาคอกแล้วหั่น ทำแล้ว ไม่เล่น
สับ ปลาครับจะสับครับ
ไม่ต้องสับหรอกเลยกินเลย
กินคำใหญ่ขนาดนี้แต่ก็เผ็ด
จับเลยไม่มีเผ็ด
อ๋อคุณครับ
พัตเตอร์กิ่งแล้ว
คุณครับนกคำไปเต็มเลย
ช่วงนี้ไข่มดแดงอะไรแห้งแล้วบ่เนาะ
ไม่ครับครู
เครื่องมาแกงเห็ดนี่เอาออกอืม คักอยู่เด้เนาะ อืม อะไรน่ะคืออะไร
เออ
ควาย
I love you ใส่เขาทำไมมาเด้อครับกินข้าวเอิญดูมากินข้าวครับมาดู
มันกินไข่ครับ
<laughs> มาเด้อค่ะกินข้าว
ห่างกักมืออีกอืม
ควายทำยังไงนะควายนะอย่างนี้เหรออย่างนี้ป่ะ
อืมหมอ
เอาแล้วทำเอาแล้วทำใส่เขาทำไมทำอย่างเงี้ย
คำ
อย่างนี้
อ๋อมากินมากินด้วยกันเรื่องเนี้ย
ไม่ I love you
อืม เอ้ย I love you ตัวนั้นรู้จักบอกเขาว่า I love you นะ
แปลว่ารัก
อืม
เอา ครับ
อืมเออ
น่าแบบนะครับ
ทำไมไม่กินเอง
อืม โอเค
ข้าวเหนียว แซ่บอยู่
เดิน
กินขนมมาเยอะใช่ไหม ก็เลยอิ่มแมนบา
บาครับ ให้ลอง
ดูรสดูรสดูรสจะเสลย
ให้ลองไม่กิน อ่าไม่เห็น งานแล้วไม่เห็นเลย
ไปไหนละบัว ถ้าตกออกแล้วมันสิไปสอดสะพานมันบ่อย
นะครับ
แอบ แบบ แอบแอบ
แอบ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 
ผมมันร้องแล้วน่ะ
อืม
แอบแอบ แอบแอบ
กบมันร้องแบบไหนนะแอบแอบเหรอ
โอบ
แถวนี้กบเขียดหลายแถวเด้อนี่เนาะ
แต่
บ่อย
โอบแอบ
เขียดหน่อยขนาดจะจะอึด
ฟังเสียง
เขียดหน่อยเขียดอีโม่นะ
เยอะ ฟัง
เขียดหน่อยอีก ยิบใส่ขวดยิบใส่ขวด
รู้แล้ว แอบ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 
มื้อนี้เขามาคำเขาก็เลยบ่เห็นไอ้อันนั้น ไอ้อันนั้นนะหน้านั้นนะ
นะ
อ๋อ
สุด
วันนี้หวยออก
หวยออกอะไรเตอร์
เก้าสาม มั้งจำไม่ได้
แม่นอยู่บ่
อะไรค่ะครับเลือกตั้งไม่ได้
ถูกหวยไหม
ถูกค่ะ เดี๋ยวนะเอาน้ำก่อน
ยายน่ะ ออกมั้ง
จริงๆตัวต้าสูงกว่านะดูดิเพราะว่าเก้าอี้มันสูงเนี่ย
อืม กินเลย
ไม่
อืมของห่อนคักเนาะ เดี๋ยวไม่ไหมนี่
นะครับ
เขาอ่อนดีดีเขาในบ่อยอ่อนดีดี
เติมมาเข้าเหรอ
บอกเขาเตี๋ย
ก็ดูก็ดูข้างหลังข้างก่อนจะจะตก
หันหลังไม่กินข้าวเหนียวมากเห็นไหมดั้งแมบลงแมบลงนะถ้ากินน่ะดั้งจะโด่ง เหมือนพี่บอย
นั่งแมวเหรอ
แล้วก็จะหล่อ ถ้ากินปลาร้ากับข้าวเหนียวเยอะๆน่ะ
จริงๆก็กินปลาร้าไม่เป็นนะ
ทำไม
มันเผ็ดหน่อยอ้าว น้ำจิ้มเต็มเลยครับ
ใส่เลยใส่ปากเลย
แป๊บนึงนะจับตูดก่อน
เห็นไหม
กับควร
โอ้ห่อน ทำอะไรรอครูอยู่บ้านเหรอ
เออมูก็ลุงรอครับ
ได้ปั้นดินน้ำมันไหม
ก็ปั้นอยู่แล้วครับ
ปั้นรูปอะไร
ยังปั้นไม่เสร็จ
แล้วจะปั้นรูปอะไรล่ะไม่เสร็จอ่ะ
ไม่รู้ครับ
มันจะอีกอย่างแล้วเต็มปากเต็มอย่างอยู่เนาะ
เอ่อน้ำจิ้ม
เสร็จหันหน้ามาดู
ร้อนไหม
ร้อน
มันหนีห่อนเอาแห้งข้างอีหลีเอาแห้ง อืมกูจะนอนได้บ่แรงอยู่ไหม เอาบักคัก
ไหมครับ
ชวนน้ำขิงกินข้าวดิ
อ้าปากธรรมดา
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ป้อนเงือผม
อยู่โรงเรียนอยู่ห้องฮ้อนฮ้อน
ห้องครูครับ
ห้องกูอืม มันเอา เขาส่วน หน้าฝนหน้าหน้าฮ้อนอีเดีย ยามฮ้อนคัก มันเอา
โอ้ หน้าเปียกเลยเนี่ย หน้าเปียกเพราะมันร้อน
เป็นไร อืมร้อนอะ
มันร้อน พี่ลองจับหน้าเตอร์ดูเลย
ที่บ้านมีแอร์ไหม
ไม่มี
เอาคือเห็นอยู่
เออก็จะวางไว้เฉย
ไม่รู้จักแอร์ไหม แอร์น่ะรู้จักไหมนี่ รู้จักแอร์ไหม
ๆรู้จักครับ
อ้าวคุณครูทำไมเห็นอยู่บ้านเตอร์อยู่มีแอร์อยู่ได้หลายอยู่ห้องเตอร์น่ะ
อันนั้นอีกห้องนึงครับอีกห้องนึงเริ่มเอาใช้พัดลม
เหรอ
นำมาขวดน้ำ
แล้วมันอ้าวมาบางคู่ แล้วมันแล้วมันอืมใช้ได้ไหม
ก็ใช้ได้นิดหน่อย
ถ้าใช้ได้นะครูไปนอนด้วยได้ไหมครูร้อน
ก็ได้ครับแล้วทำไมที่ว่าครูมีแอร์แต่เห็น
ครูไม่มี
เอ้าข้างบนน่ะ
แอร์พัดลมต้นน่ะน่ะพัดลมต้นน่ะ
ไม่ใช่หมายถึงข้างบนน่ะ
มีแต่กับแก้รู้จักไหม
กับแก้
อืม
ถูกไหม
จระเข้น้อยหนนะคุณจักปะ
โอเคหน่อย
จระเข้น้อย
อืม ห่วนค่ะ
อืม
ห่อนว่ามีร่มเลยใบนี่จริง ว่ามีร่มว่ามีอย่างเลยห่อน บักครับ
แต่ก็ฮ้อน
ห่อนคักนะเตือนอ่ะ
เอาได้ยังครับเพราะเตอร์ร้อนหมดแล้วเนี่ย
อืมก็นั่งอยู่เฉยๆก่อน ถ้าอิ่มแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆก่อน
หนึ่งน้ำ
มาเดี๋ยวฮันเดี๋ยวมาแล้ว คนละคน
โอเคเลยครับ
มากินเด้อครับเด้อ
มันกินเหรอคะ อ่ะอ่ะ อันนี้กินข้าวเลยไหม
ร้อน
อีโพอยู่บ้านมาอีโพอ่ะ
ไม่อยู่
ไปไหน
ไปโรงพยาบาล
ดีขึ้นหรือยัง
ยังครับโอ้ยเดี๋ยวแป๊บ
อีโพยังไม่ดีขึ้นหรอ
ครับ อืม
วันนั้นคุณครูไปรับเตอร์
ฮะ
อีโพก็ชี้ ชี้ อยู่ในนั่นอยู่ในนั่นอยู่ล่ะ คนผสมบาย ก็พูดได้อยู่ได้ล่ะ
ได้แค่ไหน
นิดหน่อยเหรอ
ครับ มันเจ็บปาก
หอนหอนหอน
จะร้อนจัง
อืม พอแล้วเหรอนะ
ผัดเป็นคลิปได้ครับ
หืม
ก็มันร้อนแล้วครับ
คือให้มันหมด
มือเปื้อนหมดแล้ว
ไข่มดแดงนุ่มแซ่บๆมีแต่ไข่ใหญ่ๆตรงๆ
ขอบคุณค่ะ
ร้อนอ่ะ
พูดดังๆขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่เข้ามาติดตามรับชมพูดเองดิ
ถ้าเข้ามาติดตามตัวไม่กินรักคุณเลยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ พูดดังๆมันไม่ได้ยินนั่นน่ะ ทำไม
อะไร
ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตาม
ครับเพื่อนจำหลัก
รับชมช่องกินแซบแบบนัวๆด้วยค่ะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
อย่างนี้ครับ ไม่สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
อ่ะมือเปล่า
ห่อนข้างอีหลี
<laughs>